สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาดูวิธีแก้นะครับผมตัวซิป2ชั้นนะครับซิปกันกรีด ของบางรุ่นนะครับที่เวลาลูกค้าได้ของไปแล้วเนี่ยตามมุมเนี่ยมันจะรูดไม่ไปนะครับมันจะรูดแล้วติดนะครับ ก็จะเป็นบางใบบางรุ่นนะครับผม ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเวลาเราส่งของไปเนี่ย ตัวกระเป๋าเนี่ยไม่มีของด้านในเนี่ยก็จะโดนบี้ไปอย่างนี้นะครับ พอบี้ไปแล้วเนี่ยเวลาเรารูดเนี่ยตัวซิปก็จะติดตามมุมนะครับก็จะรูดไม่ลงนะครับบางทีก็ออกแรงก็ไม่ลงนะครับ ก็วิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับก็รูดออกไปจากมุมก่อนนะครับผม แล้วก็ให้นึกภาพเหมือนกับว่าตอนเราใส่ของลงไปแล้วนะครับก็คือมันตัวกระเป๋าเนี่ยมันจะ ป่องออกอย่างนี้นะครับผมพอเวลากระเป๋าป่องออกแล้วเนี่ยตัวซิปเนี่ยก็จะรูดง่ายขึ้นนะครับก็เวลาเราทำเราก็ดึงออกให้มันกว้างออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงรูดลงมานะครับอย่างนี้นะครับ ก็จะรูด ออกมาลงมาง่ายๆนะครับ ก็ระหว่างรูดเนี่ยก็ให้ดึงตัวหัวซิปเนี่ยออกจากตัวกระเป๋าด้วยนะครับดึงออก มันจะได้ไม่ไปติดผ้าด้านในนะครับ รูดอย่างนี้นะครับดึงป่องออกแต่ว่ามันจะ ไม่เป็นนะครับเวลาเราแพ็คของเต็มแล้วนะครับก็ตัว ของด้านในจะช่วยดันกระเป๋าให้กว้างออกอยู่แล้วนะครับโอเคขอบคุณครับ